ภาคที่หนึ่ง เรื่อง อยู่ที่ใจมิใช่หรือ องคุลิมาลสูตร อยู่ที่ใจมิใช่หรือ อาวุธยุทโธปกรณ์ มีไว้เพื่อลบลา กับปัจจามิตร ป้องกันมิให้ใครมาลุกลาน และปราบปรามผู้ก่อการร้าย มิได้มีไว้เพื่อฝึกฝนอบรมตน จะฝึกให้คนดีมีคุณธรรม ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ และไม่ควรใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ มาบังคับข่มขู่ให้หวาดกลัว มิฉะนั้น จะเกิดการต่อต้าน หาทางตอบโต้ เพราะถึงสุดขีดของความกลัว ก็จะกลายเป็นความกล้า ยิ่งใช้ความรุนแรง ก็ยิ่งเลวร้าย ฝึกคนให้นุ่มนวล ควรฝึกด้วยใจ จะให้อาวุธยุทโธปกรณ์ มาช่วยฝึกอย่างนั้นหรือ คงไม่ไหวกระมัง หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าไปโปรดองคุลิมาลให้กลับใจ ไม่ทำปาณาติบาต เข็นฆ่าประชาชน และประทานบรรพชาอุปสมบท ให้บวชเป็นพระภิกษุ ภายในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ทรงโปรดให้มา พำนักที่พระเชตวัน ณ กรุงสาวัตถี พระเจ้าปเสนทิโกศลทราบข่าวว่า องคุลิมาล โจรหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนเลือด ฆ่าคนตัดนิ้วมา ร้อยเป็นพวงมาลัยสวมใส่ จึงเกณฑ์ทหารพร้อมขบวนม้า ประมาณห้าร้อยตัวไปปราบ ก่อนเสด็จไปปราบ ก็เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระเชตวัน ครั้นถวายอภิวาท ประทับนั่ง ณที่ควรแล้ว ก็กราบทูล ให้พระองค์ทรงทราบว่า จะเสด็จไปปราบองคุลิมาล พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสถามว่า มหาบพิตร ถ้าพระองค์พบองคุลิมาล ปลงผมโกนหนวด บวชเป็นบรรพชิต นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสเรียบร้อย เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ พูดปดมดเท็จ ฉันอาหารมื้อเดียว ประพฤติพรหมจรรย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม พระองค์จะทำกับเขาอย่างไร พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจะกราบไหว้ ลุกลับ นิมนต์ให้นั่ง นิมนต์ท่านด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลาเภสัช ปัจจัยบริขาร หรือจัดการอารักขาคุ้มครองตามธรรม แต่โจรองคุลิมาล ทุศีลหยาบช้า จะสำรวมด้วยศีลถึงเพียงนี้ได้อย่างไร พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลตอบ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงยกพระหัตถ์เบื้องขวาขึ้น ชี้ไปทางพระองคุลิมาล ซึ่งนั่งอยู่ ในที่ไม่ไกลจากพระองค์ ตรัสบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตร นั่นคือองคุลิมาล ทันใดนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ทรงสะดุ้งกลัวหวาดหวั่น พระลมชาติชูชัน ขนพองสยองเกล้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสะดุ้งกลัวหวาดหวั่น พระโลมชาติชูชัน จึงตรัสปลอบว่า อย่าทรงกลัวเลยมหาบพิตรอย่าทรงกลัวเลยมหาบพิตร องคุลิมาลนี้ ไม่มีภัยต่อพระองค์ดอก พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงระงับความกลัวลง เสด็จเข้าไปถามพระองคุลิมาลว่า พระคุณเจ้า ชื่อองคุลิมาลใช่ไหม ใช่ มหาบพิตรพระองคุลิมาลถวายพระพร พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงหันมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงฝึกบุคคลที่ใครๆฝึกไม่ได้ ทรงทำบุคคล ที่ใครๆทำให้สงบไม่ได้ให้สงบได้ ทรงทำบุคคล ที่ใครๆดับไม่ได้ให้ดับได้ ทั้งๆที่หม่อมฉัน มีอาชญาศาสตราอาวุธอยู่ครบครัน ก็ไม่สามารถฝึกผู้ใดได้ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่มี อาชญาสัตราอาวุธเลย กลับฝึกผู้นั้นได้ การทำให้คนยอมรับนับถือ จำเป็นด้วยหรือว่า จะต้องใช้ความรุนแรง ในเวลาผ่านมา ได้เกิดการประหัตประหารเข่นฆ่ากัน ทางศาสนา เพียงเพราะคนคนนั้นปฏิเสธคำสอน มีความเห็นต่างออกไป การบังคับขู่เข็นให้เขายอมรับนับถือ ด้วยศาสตราอาวุธ หากขัดขืนก็ต้องลงดาบประหารชีวิต ด้วยความกลัวมรณะภัย เขาจึงยอมศิโรราบ ศาสนาที่มาพร้อมกับคมดาบ ให้ฆ่าได้ หากฝ่าฝืนหรือออกนอกรีต จะสมควรเรียกชื่อว่าศาสนาหรือไม่ ชัยชนะที่ได้มา ด้วยการไล่ล่าฆ่าฟัน ชื่อว่า ชัยชนะแห่งความโหดร้ายป่าเถื่อน ใช่หรือไม่ ศาสนาเป็นเรื่องของจิตใจ เขายอมมอบกายแต่ไม่ยอมมอบใจ งดงามหรือไร ในความเป็นศาสนานั้น ไม่เคยมีสงคราม ในนามพระพุทธศาสนา ที่ชี้ชัดเช่นนี้เพราะประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา ได้บันทึกไว้ว่า องค์พระศาสดา ทรงยกยาตรา ด้วยพระเมตตากรุณา ตั้งอยู่อหิงสาธรรม อย่างสม่ำเสมอ ทรงแสดงธรรม นำสันติสุขมาสู่มวลประชา ให้ยอมรับนับถือ ด้วยความเต็มใจเลื่อมใสศรัทธา ไม่เคยใช้ศัสตราอาวุธบังคับขู่เข็นเลย แม้เหล่าพุทธสาวก ก็เจริญรอยตาม อยู่ใต้ร่มเงาธรรม สงบร่มเย็น ความโหดร้ายป่าเถื่อน และสงครามในนามพระพุทธศาสนาจึงไม่มี มวลมนุษย์มีจุดมุ่งหมายอย่างไร หากจุดมุ่งหมายคือสันติภาพ จะเริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นที่มนุษยธรรม หรือความรุนแรง ถ้าเริ่มต้น ที่ความรุนแรง จะจบลงด้วยความร่มเย็นได้หรือไม่ คำว่าสันติวิธี มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อเจรจาสงบศึกหรือก่อความรุนแรง